คำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้มีการสปอย ผู้ใดสนใจดูหนังด้วยตัวเอง ปิดคลิปเลย ผมเตือนแล้วนะ เนื้อหาอาจจะแปลกๆจากหนังข้างต้น เพื่อความสนุกในการรับชม อาจจะมีวาจาหยาบคาย เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีห้ามดู
ลิ้นพันมูวี่ขอเสนอ สปอยหนังเรื่อง Forrest Gump อัจฉริยะปัญญานิ่ม ให้เสียงพากย์สปอยโดย เอ็น ไอ ทู เอส เชิญรับชมได้เลยครับ เปิดเรื่องมาที่เมืองแห่งหนึ่ง ในอากาศแจ่มใส มีขนนกกำลังลอยไปตามอากาศ จนไปตกที่ชายคนหนึ่ง ใช่ครับ คนนี้คือพระเอกของเรา เขาชื่อ Forrest Gump ครับ เขาได้เก็บขนนกนั้นใส่ที่นิทานของเขาในกระเป๋า จากนั้นมีนางพยาบาลคนหนึ่งมารอรถเมล์ที่ป้ายเดียวกับเขา Forrest ก็พยายามชวนเธอคุย แต่เธอก็ไม่ค่อยสนใจเขา และนั่งอ่านหนังสือของเธอไป Forrest ก็พูดไปเรื่อยๆ จนพูดถึงเรื่องของตัวเอง เขาได้บอกว่าแม่ผมสอนไว้ว่าถ้าอยากรู้จักคนหรือที่มาของคนให้ดูที่รองเท้าเขามาจากไหนแล้วจะไปไหน โอ้ ลึกซึ้งมากเลยเนี่ย ผมก็ใส่รองเท้ามามากมาย ถ้าผมนึกดีๆ ผมก็จะจำรองเท้าคู่แรกของผมได้ แม่ผมว่ามันจะพาเราไปได้ทุกๆที่ เป็นรองเท้าที่วิเศษมาก ตัดภาพมาที่ฟอเรสต์ยังเด็ก แม่พาเขามาหาหมอ และหมอก็ใส่เหล็กดามขาให้เขา หมอบอกว่าเขาอาจจะเดินไม่เหมือนคนปกติ เพราะหลังของเขาไม่เกี่ยวกับขานะครับ ขาของเขาแข็งแรงปกติ ติดที่หลังของเขาคดมากกว่าคนปกติ จากนั้นแม่ก็พาเขากลับบ้าน ระหว่างทางมีคนในเมืองมอง และหัวเราะเขา แม่ที่รักลูก ปกป้องลูก หัวแก้วหัวแหวนของแม่ก็ได้ด่าคนพวกนั้นไป มองหาพระแสงเลเซอร์อะไร ไม่เคยเห็นเด็กใส่ที่ดามขาหรือไง โอ้ แม่ตัวอย่างชัดๆ แม่ก็ได้สอนฟอเรสต์อยู่เสมอ ลูก ลูกเหมือนคนปกติไม่ได้แตกต่างจากใครเลย อย่าให้ใครเขาข่มเราได้ และแล้วทั้งคู่ก็มาถึงบ้าน ทุกคนก็ได้เห็นแล้วว่าบ้านของพวกเขาใหญ่มาก บ้านพวกเขาสืบทอดกันมาช้านานรุ่นต่อรุ่น วันต่อมาแม่ก็พาฟอเรสต์มาสมัครเรียน แต่ครูใหญ่บอกว่าให้เข้าไม่ได้หรอกคุณนาย ไอ คิว ของฟอเรสต์มีแค่ เจ็ดสิบห้า เอง ต่ำกว่าเด็กมาตรฐานทั่วไป มันคือกฎที่จะต้องรับเด็ก ไอ คิว มากกว่า แปดสิบ ขึ้นไป ถึงจะรับเข้าได้ แต่แม่อยากให้ลูกเข้าเรียนเพื่อการศึกษาที่ดีๆ ก็เถียงไปว่าลูกของฉันน่ะต้องได้รับโอกาสเหมือนคนอื่นสิ แต่ครูใหญ่ก็ยังยืนยันไม่รับเขาเข้าโรงเรียน สุดท้ายแม่ก็ต้องโป๊ะชึงหึมๆกับครูใหญ่เพื่อให้ฟอเรสต์ได้เรียนเหมือนกับคนอื่น โอ้ผมลืมบอกไปฟอเรสต์เปิดบ้านให้เช่าด้วย คนจากต่างเขตต่างแดนที่ผ่านมา ก็ได้เข้ามาเช่าและพักผ่อนในบ้านของเขา ในทุกๆวันบ้างไม่มีความเงียบเหงาเลย มีแต่ความอบอุ่น มีคนเข้าออกบ้านพวกเขาทุกๆวัน ตอนนั้นเองที่แม่ของฟอเรสต์ตามหาฟอเรสต์จนไปเจอฟอเรสต์อยู่กับชายคนหนึ่งที่กำลังเล่นกีตาร์และฟอเรสต์ก็เต้นให้เขาดู เป็นท่าที่ประหลาดมาก ตัดมาในคืนหนึ่ง แม่ของฟอเรสต์ได้พาเขามาในเมืองเพื่อซื้อของ และเดินผ่านร้านอุปกรณ์ไฟฟ้าและเครื่องใช้ไฟฟ้า พวกเขาก็ได้เห็นชายคนนั้นที่เล่นกีตาร์อยู่ในทีวีร้องเพลงและเต้นท่าแปลกๆเหมือนกับฟอเรสต์ตอนนั้นนั่นเอง ตัดมาฟอเรสต์ก็ได้บอกกับพยาบาลคนนั้นไปว่า ชายคนนั้นน่ะได้ถูกยกย่องว่าเป็น king เขาคงเต้นและร้องเพลงมากเกินไปมั้งผมก็ไม่รู้หรอกเวลาผ่านมาหนุ่มคนนั้นก็ได้ตายลงเพราะโรคหัวใจหัวใจวายแหละครับและเสียชีวิตลงไปในที่สุดตัดภาพมาที่วันนี้เป็นวันแรกของฟอเรสที่จะได้ไปโรงเรียนโดยที่เขาและแม่ก็มานั่งรอรถโรงเรียนจอดรับอยู่ฟอเรสก็ชอบแนะนำตัวเองกับคนอื่นอยู่แล้ววันนี้นี่เองฟอเรสก็ได้แนะนำตัวกับคนขับรถและคนขับรถก็แนะนำตัวกลับเช่นกันเขาชื่อโดโรธีแฮร์ริสจากนั้นฟอเรสก็ได้ขึ้นรถมาได้หาที่นั่งแต่ก็ไม่มีใครอยากให้เขานั่งด้วย
ทั้งที่ว่างๆมึงก็ไม่ให้กูนั่งเหรอ
จนเขาเดินหาที่นั่งไปเรื่อยๆได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงคนหนึ่งบอกกับเขาว่า
เธอเธอจะนั่งตรงนี้ก็ได้นะถ้าเธออยากจะนั่ง
ฟอเรสที่กำลังเล่าอยู่ก็พูดว่าผมจำอะไรไม่ได้เลยแต่ผมจำเสียงที่ไพเราะที่สุดได้มันเพราะที่สุดในโลกเลยในชีวิตผมไม่เคยได้ยินอะไรเพราะขนาดนี้และไม่เคยได้เจออะไรสวยขนาดนี้เธอเหมือนนางฟ้าเด็กคนนี้ชื่อเจนนี่จากนั้นทั้งคู่ก็ได้คุยกันตลอดการเดินทางไปโรงเรียนฟอเรสได้เล่าว่าไม่มีใครคุยกับเขาเลยนอกจากแม่ของเขาจนกระทั่งเจอเจนนี่ผมก็จ้อไม่หยุดเลย <laughs> ตั้งแต่วันนั้นเราทั้งคู่ก็ได้เป็นเพื่อนกันแยกกันไม่ออกเหมือนปาท่องโก๋เลยครับในทุกๆวันหลังเลิกเรียนเจนนี่ก็ชอบมาเล่นกับฟอเรสในทุกๆครั้งในทุกๆวันเจนนี่ก็ได้สอนฟอเรสทุกอย่างปีนต้นไม้อ่านหนังสือจนตอนเย็นของทุกๆวันเจนนี่ไม่อยากกลับบ้านเลยเพราะพ่อของเขาเป็นพวกขี้เมาชอบทำร้ายเธอเธอจึงไม่อยากกลับบ้านวันหนึ่งตำรวจได้ช่วยเหลือเธอเธอจึงได้มาอยู่กับคุณยายของเธอซึ่งบ้านคุณยายของเธอนั้นอยู่ใกล้ๆกับบ้านฟอเรสตอนกลางคืนเจนนี่ก็ชอบแอบมาหาฟอเรสอยู่เสมอ
แหมร้ายแต่เด็กเลย
เธอก็บอกกับฟอเรสว่า
ฉันกลัว
แต่ฟอเรสก็ไม่รู้ว่าเธอกลัวอะไรและในวันหนึ่งเกิดสิ่งอัศจรรย์ขึ้นฟอเรสที่โดนลุมอยู่ลุมแกล้งเจนนี่ที่เห็นจึงบอกฟอเรสว่าวิ่งไปฟอเรสวิ่งอย่าหยุดฟอเรสก็ได้ยินและก็พยายามวิ่งอย่างที่เห็นแล้วครับสิ่งมหัศจรรย์ได้เกิดขึ้นกับฟอเรสแล้วเหล็กที่อยู่กับขาเขาก็ค่อยๆหลุดค่อยๆหลุดทีละชิ้นทีละชิ้นทีละชิ้นจนหมดจนเขาวิ่งได้ปกติและดูเหมือนว่าเขาวิ่งเร็วกว่าคนทั่วไปมากจากนั้นเวลาผ่านไปเวลาเขาไปไหนเขาก็จะวิ่งไปเสมอจนพวกเขาเข้าสู่ม.ปลายวันนี้นี่เองผู้ที่ชอบแกล้งพวกเขาตอนเด็กๆทุกวันนี้ก็ยังแกล้งอยู่เหมือนเดิมครับแต่แค่อัปเกรดเฉยๆไล่ตามโดยรถแทนฟอเรสก็ได้วิ่งหนีเหมือนเดิมครับวิ่งไปเรื่อยๆจนวิ่งไปที่สนามฟุตบอลสนามฟุตบอลนี้คือสนามของมหาลัยอลาบามาครับผมซึ่งตอนนี้มีการแข่งขันอเมริกันฟุตบอลอยู่ฟอเรสก็ได้วิ่งเข้าไปในสนามชนิดที่ว่าวิ่งโคตรเร็วนักกีฬายังอึ้งอื้อนักกีฬายังอายเลยเฮียโค้ชและผู้ชมคนอื่นที่ได้เห็นต่างก็ยืนขึ้นและตกใจและทึ่งในตัวของฟอเรสไอ้นี่มันใครเนี่ยจากนั้นฟอเรสก็ได้เข้าเรียนที่มหาลัยและได้เป็นนักกีฬาด้วยตอนนี้กำลังมีการแข่งขันฟุตบอลอยู่พอบอลถึงมือฟอเรสเพื่อนก็บอกให้ฟอเรสวิ่งเลยฟอเรสวิ่งโค้ชเขาที่อยู่ข้างสนามก็ตะโกนบอกฟอเรสเหมือนกันวิ่งเลยฟอเรสวิ่งฟอเรสเองก็ทำได้ดี มาก
ทำดีเกิน
วิ่งออกนอกสนามกันเลยทีเดียวเฮียดีจัดขณะนั้นตัดภาพมาที่นางพยาบาลก็ได้ขึ้นรถเมล์สายที่เธอต้องการจะไปแล้วและมีผู้หญิงและลูกคู่หนึ่งก็ได้มานั่งข้างๆเขาและฟอเรสต์ก็เล่าต่อว่าพวกเขาเข้ามหาลัยกันแล้วเจนี่กับเขาก็แยกทางกันเพราะเจนี่เข้ามหาลัยหญิงล้วนทุกครั้งที่มีโอกาสเขาจะแวบไปหาเจนี่บ่อยๆในคืนนั้นเองฟอเรสต์ที่มาหาเจนนี่เขามานั่งคอยพร้อมฝนที่ตกมาอย่างหนักหน่วงเขารอแล้วรอเล่าเจนี่ก็ยังบ่มาฟอเรสต์จึงหันไปดูรอบๆจนเจอรถคันหนึ่งเห็นเจนนี่กำลังกอดจูบลูบคลำผู้ชายคนหนึ่งอยู่ในรถฟอเรสต์ที่เห็นจึงอยู่เฉยๆไม่ได้คิดว่าผู้ชายคนนั้นกำลังทำไม่ดีไม่ร้ายเจนนี่อยู่ฟอเรสต์เลยวิ่งไปเปิดประตูและตันหน้าผู้ชายคนนั้นไปทีหนึ่งจากนั้นเจนนี่ก็ได้เข้ามาห้ามฟอเรสต์ไว้ขณะนั้นเองชายบนรถก็หมดอารมณ์ทันทีเจนนี่ก็ได้พูดเกลี้ยกล่อมให้ชายคนนั้นเปลี่ยนใจก็ของมันขาดอะเอาไงได้แฮะแต่ก็ไม่สำเร็จชายคนนั้นก็ได้ขับรถจากไปเจนนี่ก็ได้พาฟอเรสต์เข้ามาที่ห้องซึ่งหอนี้เฉพาะผู้หญิงเท่านั้นฟอเรสต์ก็งงเลยครับ
เออ กูเข้ามาได้ไงวะ
จากนั้นทั้งคู่ก็ได้ถอดเสื้อที่เปียกและเปลี่ยนชุดและนั่งคุยกันเจนนี่ก็ได้บอกไปว่าฉันน่ะอยากจะมีชื่อเสียงร้องเพลงเล่นกีตาร์อยู่บนเวทีกับแสงไฟที่ส่องลงมาที่ฉันจากนั้นเจนนี่ก็ได้ถอดเสื้อผ้าออกและมานั่งข้างๆฟอเรสต์ฟอเรสต์ที่ได้เห็นก็ทำอะไรไม่ถูกเลยครับกล้ามองอะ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 ท่านผู้ชมผมรู้นะท่านคิดอะไรอยู่หยุดเลยสุดท้ายทั้งคู่ก็ไม่ได้มีอะไรกันในคืนนั้นเราก็ได้รู้ว่าเจนนี่ไม่ได้อยู่คนเดียวเพราะเธออยู่กับ roommate ของเธอนั่นเองตัดมาที่สนามฟุตบอลฟอเรสต์กำลังแข่งฟุตบอลอยู่เขาทำได้ดีมากชนิดที่ว่าเข้าทีมชาติได้เลยอ่ะเขาได้เป็นทีมชาติก็ต้องพบกับประธานาธิบดีในสมัยนู้นเองจอห์นเอฟเคนเนดีก็เป็นประธานาธิบดีอยู่ครับผมจากนั้นก็มีข่าวมาว่าจอห์นเอฟเคนเนดีถูกลอบยิงสังหารและน้องชายของเขาก็โดนยิงด้วย
ตายไปพร้อมๆกัน
แล้วเขาแล้วฟอเรสต์ก็บอกว่าเป็นพี่น้องกันเนี่ยยากเนาะฟอเรสต์ได้พูดไว้ผมเล่นฟุตบอลห้าปีและผมก็เรียนจบด้วยและผมก็ภาคภูมิใจมากทั้งสองกำลังดีใจอยู่กับการที่ได้รับปริญญาทันใดนั้นเองทหารนายหนึ่งเดินเข้ามาได้ยื่นใบปลิวสมัครทหารให้ฟอเรสต์ตอนนี้ฟอเรสต์ได้ขึ้นมาที่รถบัสที่มีแต่ผู้ชายล้วนนั่นแหละครับพวกเขากำลังไปที่กรมทหารขณะนั้นเองฟอเรสต์ก็ได้เจอกับบับบ้าหรือเบนจามินบิลฟอร์ดบลูผมจะขอเรียกว่าบับบ้านะครับผมจากนั้นทั้งคู่ก็ได้คุยกันแต่ไอ้บับบ้าเนี่ยก็พูดแต่เรื่องกุ้งตลอดทางจากนั้นพอมาถึงกรมฟอเรสต์และทหารใหม่ก็ได้เข้ามาฝึกกันแต่ในกรมทหารเนี่ยฟอเรสต์อะสนิทที่สุดคือ
คงไม่ต้องพูดนะครับท่านผู้ชม
ผมรู้ทุกท่านนะรู้นั่นคือบับบ้านี่เองบับบ้าเนี่ยก็พูดแต่เรื่องกุ้งให้ฟอเรสต์ฟังตลอดทุกเวลาแม้จะขัดรองเท้าขัดพื้นทำอะไรก็พูดนะครับผมพูดแต่เรื่องกุ้งมันก็พูดถึงเรื่องเมนูกุ้งกุ้งกะปิกุ้งน้ำปลากุ้งน้ำตาลผัดเผ็ดกุ้งยำกุ้งปักกุ้ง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  เอ้ยขณะที่บ้าบ้าพูดแต่เรื่องกุ้งดูเหมือนฟอเรสเนี่ยจะไม่รำคาญเขาเลย
เออ ฟังมาตั้งนาน เพลินดี
บับบ้าก็บอกกับฟอเรสว่าถ้าเขาเล่าเกี่ยวกับเรื่องกุ้งกับคนอื่นเนี่ยคนอื่นเนี่ยจะโรคประสาทตายห่าไปหมดละ
เออจริง กูนั่งดูมึงเนี่ย กูก็อยากจะโรคประสาทแดกเลยเนี่ย
วันหนึ่งในกองร้อยฟอเรสก็ได้นอนอยู่เขาก็นอนคิดถึงแม่และเจนนี่ทั้งคู่เพื่อนคนหนึ่งของเขาได้โยนหนังสือเพย์บอยส่งให้เขาฟอเรสดูฟอเรสที่ได้ดูก็เจอกับภาพสยิวของเจนนี่ที่เธอใส่ชุดที่มีตามหาลัยอยู่การกระทำแบบนี้จะส่งผลทำให้เธอโดนไล่ออกจากมหาลัยพอรู้ฟอเรสมีโอกาสออกจากกองร้อยก็ได้ไปหาที่เจนนี่ที่ผับบาร์แห่งหนึ่งขณะนั้นเองฟอเรสก็ได้เห็นเจนนี่ทำความฝันของเธอสำเร็จเธอได้ขึ้นไปบนเวทีร้องเพลงเล่นกีตาร์ในสิ่งที่เธอฝันมาตั้งนาน
เออแต่แบบเปื่อยนะ
จังหวะนั้นเองมีแขกคนหนึ่งกำลังจะมาลวนลามเจนนี่ฟอเรสที่เห็นก็ได้ไปช่วยเจนนี่จากแขกคนนั้นจากนั้นทั้งคู่ก็ได้เดินออกมาจากร้านและเดินเล่นคุยกันเจนนี่ก็รู้สึกอึดอัดตลอดตอนที่ฟอเรสมาช่วยเธอเสมอเจนนี่ก็บอกกับฟอเรสไปว่าหยุดทำแบบนี้สักทีฟอเรสก็บอกไปเขาทนเห็นเธอเป็นแบบนี้ไม่ได้ผมรักคุณเจนนี่เจนนี่ก็บอกไปว่าฉันไม่รู้ว่ารักคืออะไรฟอเรสที่ได้ยินก็บอกไปว่าผมจะไปรบที่เวียดนามแล้วนะที่ผมมาวันนี้คือผมมาบอกลาเจนนี่ก็ได้ตอบกลับไปว่าไปรบแล้วอ่ะอย่าทำตัวกล้ากลัวเข้าไว้แล้ววิ่งหนีสุดชีวิตเลยใจของเจนนี่ก็ยังแคร์ฟอเรสต์อยู่แหละครับจากนั้นเจนนี่ก็ได้โบกรถคนแปลกหน้าและติดรถคนแปลกหน้าไปด้วยจากนั้นเธอก็จากไปตัดมาที่วันหนึ่งพวกทหารใหม่ก็ได้มาอยู่ที่เวียดนามแล้วฟอเรสต์กับบับบ้าก็ได้เจอกับผู้หมวดแดนซึ่งผู้หมวดแดนตระกูลเขาเป็นทหารมารุ่นสู่รุ่นในครอบครัวเขาจะต้องมีคนออกมารบผู้หมวดแดนแกเป็นคนพูดขวานผ่าซากจะเรียกว่าขวานผ่าโลกก็ยังได้ครับผู้หมวดแดนได้บอกกฎให้พวกเขาฟังว่าที่นี่มีกฎอยู่สองข้อถุงเท้าอ่ะอย่าเปียกไม่งั้นน้ำโขงอาจจะกัดเท้าพวกมึงขาดแน่เปียกปุ๊บให้เปลี่ยนปั๊บสองอย่าทำอะไรที่มันงี่เง่าอย่าทำอะไรก็ได้ที่ไม่ให้ตัวเองตายฟอเรสได้ยินก็ได้พูดกับบับบ้าว่าฉันจะทำให้ได้และฉันจะทำให้เขาไม่ผิดหวังจากนั้นผู้หมวดแดนได้พาทหารทั้งกองร้อยไปเดินลาดตระเวนตามพื้นที่แต่ที่เดินมันเนี่ยเหลือก้ำเหลือเกินจริงๆครับ
แต่สภาพก็ยังดีกว่ากฎหมายไทยบ้านเรานะ เฮ้
จากนั้นฝนก็ได้ตกลงมาอย่างหนักติดต่อกันสิบสี่วันฟอเรสเขาก็บอกผมเจอฝนเนี่ยทั่วทุกรูปแบบแล้วเท่าที่ฝนจะตกลงมาได้พวกทหารที่ได้เจอฝนตกก็นอนตากฝนกันเลยทีเดียวจังหวะนั้นนั่นเองฟอเรสหันหลังใส่บับบ้าเพื่อจะนอนบับบ้าก็ได้ถามกับฟอเรสว่าหลังจากเนี้ยนายรบเสร็จแล้วจะออกไปหากุ้งกับฉันไหมฟอเรสก็ได้ตอบไปว่าโอเคตกลงบับบ้าที่ได้ยินก็ดีใจมาก และก็พูดถึงเรื่องกุ้งอีก
อีกแล้ว มึงพูดอีกแล้ว
ระหว่างที่รบฟอเรสต์ได้เขียนจดหมายถึงเจนนี่เสมอ มาที่เจนนี่ ตอนนี้เธอได้ย้ายออกจากบ้านยายไปแล้ว ไปกับกลุ่มนักดนตรี ตัดมาที่เวียดนาม ตอนนี้ฝนได้หยุดตก ทหารทั้งกองร้อยก็งงเป็นอย่างมาก จากนั้นหากระสุนจากข้าศึกก็ได้สาดมาที่พวกกองทหาร ทหารทั้งกองก็หลบกระสุนจ้าละวัน ผู้หมวดแดนได้สั่งถอยทัพหนี ระหว่างนั้นบับบ้าก็ได้บอกกับฟอเรสต์ว่าวิ่งไปฟอเรสต์วิ่ง เหมือนคำพูดของเจนนี่เลยครับ ฟอเรสต์ที่ได้ยินก็วิ่งสี่คูณร้อยออกจากบริเวณนั้นทันที จนวิ่งรอดออกมาได้ กระทั่งเขาหยุดยืนคิดว่าแล้วบับบ้าล่ะ จากนั้นฟอเรสต์วิ่งกลับเข้าไปในป่าเพื่อเข้าไปหาบับบ้า แต่วิ่งไปก็เจอเพื่อนๆทหารคนอื่นๆที่บาดเจ็บเพราะโดนลูกหลง และขอความช่วยเหลือจากฟอเรสต์ ฟอเรสต์ที่เป็นพระเอกก็ใจกว้าง ได้ช่วยเพื่อนทหารทุกคนแบกออกมาจากป่า และทิ้งไว้ที่จุดปลอดภัย และเข้าไปตามหาบับบ้าอีกครั้ง ระหว่างที่ตามหาบับบ้า ก็เจอพวกเพื่อนๆทหารที่บาดเจ็บอยู่ในแต่ละจุด ฟอเรสต์ก็ช่วยทุกๆคนที่บาดเจ็บตลอดการเดินทางหาบับบ้า ฟอเรสต์ได้ช่วยเพื่อนทหารได้หลายคนมาก จนฟอเรสต์ได้ไปเจอกับผู้หมวดที่เจ็บอยู่ และเรียกกำลังเสริมให้ทิ้งระเบิดนาปาล์มบริเวณที่ข้าศึกอยู่ได้เลย ผู้หมวดแดนคือพร้อมตายในหน้าที่ เขาไม่อยากให้ฟอเรสต์ช่วย ผู้หมวดแวนเลยบอกไปว่า อย่าช่วยกู ทิ้งกูไว้ที่นี่ไอ้กำฟอเรสต์ที่ได้ยินก็ไม่สนใจ แบกผู้หมวดวิ่งออกไป ทันใดนั้นฟอเรสต์โดนยิงเข้าที่ตูด ทิ้งตัวล้มลง ฟอเรสต์ก็ลุกขึ้น และช่วยผู้หมวดไว้ได้ จนรอบนี้เขาเข้าไปในป่าเพื่อไปหาบับบ้าทีหนึ่งจนได้เจอกับบับบ้าสักที
ระหว่างทางที่ตามหามึงเนี่ย กูช่วยจนจะหมดกองร้อยละเพิ่งมาเจอมึงเนี่ย
ฟอเรสต์ที่เจอบับบ้าเขาก็เห็นบาดแผลของบับบ้า
บาดแผลสาหัสอยู่นะเนี่ย
ซึ่งตอนนี้เครื่องบินกำลังเสริมก็ได้ทิ้งระเบิดนาปาล์มฟอเรสต์ก็ได้อุ้มบับบ้าออกมาจากระเบิดออกมาได้ทันเวลา แต่สุดท้ายบับบ้าก็ตายเพราะทนเจ็บของบาดแผลไม่ได้ ตัดภาพมาตอนปัจจุบัน มีชายคนหนึ่งกำลังนั่งฟังฟอเรสต์เล่าชายคนนั้นก็ได้ถามกับฟอเรสต์ไปว่าไอ้ที่โดนแมลงกัดเนี่ยคือโดนยิงใช่ไหมอ๋อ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 ใช่ครับเป็นแผลที่ก้นผมเลยครับข้อดีของการโดนยิงที่ก้นคือไอศครีมเขาแจกไอศครีมให้ไม่อั้นเลย
ดีตรงไหนวะ
และฟอเรสต์ก็ได้เจอกับผู้หมวดแดน ตอนนี้ผู้หมวดแดนถูกตัดขาทั้งสองข้างไปแล้ว ฟอเรสต์ที่ได้เห็นผู้หมวดแดนดูเศร้าๆซึมๆ หรือเธอไม่รัก
เอ๊ะ ไม่ใช่ พอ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 
ผู้หมวดแดนดูเศร้าเป็นอย่างมาก แต่ส่วนฟอเรสต์แล้ว ฟอเรสต์ดูไม่เศร้าเลย ทันใดนั้นก็มีจดหมายจากเจนนี่ส่งมาให้ฟอเรสต์หลายฉบับ ซึ่งเจนนี่ตอบกลับฟอเรสต์ไม่น้อยจากที่ฟอเรสต์ส่งไปให้เธอเลย เวลาผ่านไปในการรักษาตัว ฟอเรสต์ก็ได้เจอกับกีฬาใหม่ คือปิงปอง ฟอเรสต์เล่นปิงปองได้อย่างเซียน
เออ ขนาดมึงเพิ่งเล่นนะเนี่ย
เพื่อนเพื่อนทหารในหน่วยก็ได้มามุงดูเขาเล่น ตัดมาตอนกลางคืน ก็มีมือหนึ่งดึงฟอเรสต์ตกลงมาจากเตียง คนที่ดึงก็ไม่ใช่ใครครับ เขาคือผู้หมวดแดนนี่เอง เขาได้บอกกับฟอเรสต์ว่าที่กูขาด้วนน่ารังเกียจแบบนี้เพราะมึงคนเดียว คนเราลิขิตชะตาชีวิตตัวเองได้และกูลิขิตไว้แล้วจะตายในสนามรบแต่มึงก็ช่วยกูไว้ผู้หมวดก็เศร้าเป็นอย่างมากฟอเรสต์ก็เศร้าเหมือนกัน
แต่เนาะฟอเรสอะแสดงความรู้สึกได้ไม่เก่งมาก
ขณะนั้นที่ฟอเรสต์เล่นปิงปองอยู่มีนายทหารคนหนึ่งเดินเข้ามาบอกเขาว่านายจะได้เหรียญกล้าหาญนะฟอเรสต์ฟอเรสต์ที่ได้ยินก็วิ่งมาบอกผู้หมวดแดนแต่ไม่ทันแล้วครับผู้หมวดแดนโดนส่งตัวกลับบ้านไปแล้วต่อมาฟอเรสต์ก็ถูกส่งตัวกลับบ้านเหมือนกันจากนั้นฟอเรสต์ก็ไปรับเหรียญกล้าหาญจากประธานาธิบดีซึ่งตอนนั้นก็ได้ถ่ายทอดสดอยู่ด้วยประธานาธิบดีก็ได้ถามฟอเรสต์ว่านายเป็นแผลที่ไหนขอดูหน่อยฟอเรสต์ที่ได้ยินก็อึ้งทำอะไรไม่ถูกแล้วก็ตอบกลับไปว่าที่ก้นครับแล้วก็เปิดแผลโชว์ประธานาธิบดีประธานาธิบดีที่ได้เห็นก้นก็เดินหนี
ไอ้เด็กห่าเอ้ย
จากนั้นฟอเรสต์มาเที่ยวในเมืองถ่ายภาพเก็บเป็นที่ระลึกไปเรื่อยๆจนไปเจอกับผู้ชุมนุมประท้วงเกี่ยวกับสงครามเวียดนามพาตัวเขาไปไหนไม่รู้จนฟอเรสต์ได้มาขึ้นเวทีและพวกเขาก็ให้ฟอเรสต์เล่าถึงสงครามที่เขาได้ไปเจอสงครามที่เลวร้ายที่สุดและให้ฟอเรสต์เล่าในตอนนั้นเองที่ฟอเรสต์พูดมีทหารนายหนึ่งดึงปลั๊กไมค์ออกผู้ชุมนุมก็งงมากว่าเขาพูดอะไรบ้าง
จนฟอเรสต์เขาได้เจอกับเจนนี่อีกครั้งและเขาไปสวมกอดกันกลางหมู่ชุมนุมหลังจากนั้นคนที่ชุมนุมก็เฮด้วยความดีใจเอ๊ะกูดีใจเรื่องอะไรวะและทั้งคู่ก็ได้คุยกันตอนนี้เจนนี่เป็นแฟนของผู้ชุมนุมคนหนึ่งอยู่ตอนนั้นเองแฟนของเจนนี่ได้ทำร้ายเจนนี่ต่อหน้าต่อตาฟอเรสต์จนฟอเรสต์โกรธมากวิ่งพุ่งเข้าใส่แฟนเจนนี่และตันที่หน้าของแฟนเจนนี่ไปสุดท้ายทั้งคู่ก็ได้โดนไล่ออกจากพื้นที่นั้นจากนั้นเจนนี่ก็ได้เล่าถึงเหตุการณ์ของเธอว่าไปประสบพบเจออะไรบ้างอะไรอย่างนี้เป็นคืนที่ฟอเรสต์ชอบมากเลยเขาได้เดินคุยกับเจนนี่ทั้งคืนจนเช้างานเลี้ยงก็มีวันเลิกลานะครับผมจนตอนเช้าเจนนี่ก็ได้ขึ้นรถไปกับแฟนของเธอก่อนที่จะจากฟอเรสต์ฟอเรสต์ได้ให้เหรียญกล้าหาญของเขาให้กับเจนนี่ฟอเรสต์กับเจนนี่ก็ได้จากลากันอีกครั้งหนึ่งจากนั้นไม่นานฟอเรสต์ก็ได้ติดทีมชาติไปแข่งปิงปองที่ประเทศจีนพอเขากลับมาประเทศตัวเองเขาก็ได้กลายเป็นคนดังมีชื่อเสียงได้ถ่ายรายการกับจอห์นเลนนอนจากนั้นเวลาไม่นานฟอเรสต์ก็ได้เล่าว่าหนุ่มคนนั้นได้ถูกยิงเสียชีวิตระหว่างเดินทางกลับบ้านเพื่อไปแจกลายเซ็นตัดภาพมาในวันหนึ่งฟอเรสต์เขาได้พบกับผู้หมวดแดนอีกครั้งหลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานานมากๆผู้หมวดแดนก็สไตล์เดิมครับผมไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยทั้งคู่ได้อยู่ฉลองปีใหม่ด้วยกันฟอเรสต์ก็ได้บอกกับผู้หมวดแดนไปว่าหลังจากรบเสร็จแล้วบทออกมาผมจะทำตามสัญญากับบับบ้าก็บอกว่าเขาจะซื้อเรือสักลำไว้จับกุ้งเขาจะเป็นกัปตันเรือผู้หมวดแดนที่ได้ยินก็ขำออกมา <laughs> แล้วบอกว่า <laughs> ถ้านายเป็นกัปตันได้เลยจริงนะฉันจะไปสมัครเป็นต้นหนเรือนายเลยจากนั้นทั้งคู่ก็ได้พาสาวมาบนห้องที่จะมาโป๊ะเชาะหึมๆแต่มีสาวคนหนึ่งเดินเข้ามาหาและเข้ามาจูบฟอเรสต์เขาก็ได้ผลักสาวคนนั้นออกเพราะเขาไม่ชอบและสาวคนนั้นก็ได้ถามกับฟอเรสต์ไปว่ามึงจะทำอะไรฮะไอ้ทึมเอ้ย
ผู้หมวดที่ได้ยินก็บอกไปว่าอย่าเรียกเขาแบบนั้นเป็นอันขาดนะมึงและแล้วผู้หมวดก็ได้ไล่พวกสาวๆออกจากห้องไป
หลังจากนั้นที่สาวๆโดนไล่ออกจากห้อง ผู้หมวดก็กลับมาซึมเศร้าอีกครั้ง และเขาก็อวยพรปีใหม่ให้ฟอเรสต์โชคดีปีใหม่นะครับจากนั้นตัดภาพมาที่วันปลดประจำการของฟอเรสต์ยศสุดท้ายที่เขาได้รับคือจ่ายศสุดท้ายของเขาครับผมที่ได้จากกองทัพบกนะครับผมคือจ่าโอ้สุดยอดลูกพี่และแล้วเขาก็ได้กลับบ้านพอมาถึงบ้านปุ๊บก็เจอกับไม้ปิงปองจำนวนมากที่สปอนเซอร์ของเขาส่งมาให้ที่บ้านเขาจากนั้นฟอเรสต์ก็เดินไปที่บ้านของบับบ้าเพื่อทำตามสัญญาและได้มาถึงก็เจอกับครอบครัวของบับบ้าและก็เล่าถึงสัญญาที่ให้ไว้กับบับบ้าให้กับครอบครัวฟังเขาจะทำตามสัญญาที่ให้ไว้แม่ของบับบ้าก็ด่าเขาไปว่านี่มึงโง่หรือเปล่าฮะฟอเรสต์ก็ตอบกลับไปว่าใครโง่ก็จะแสดงออกมาว่าโง่ครับคุณนายบลูตัดมาที่ฟอเรสต์กำลังไปหาหลุมศพของบับบ้าและก็บอกหลุมศพของบับบ้าว่าฉันกำลังทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับนายนะเพื่อนจากนั้นฟอเรสต์ได้ซื้อเรือจับกุ้งกับตาคนหนึ่งและตั้งชื่อเรือว่าเจนนี่และตัดภาพกลับมาที่เจนนี่ชีวิตของเธออยู่ในระหว่างขาลงคือไม่ดีอ่ะพูดเลยทั้งเสพยาใช้ชีวิตเสเพลอยู่ในผับบาร์ตกต่ำชนิดที่ว่าจะฆ่าตัวตายแต่ก็ทำไม่ได้ครับผมตัดมาวันหนึ่งอากาศแจ่มใสมากเลยวันนี้ฟอเรสต์กำลังจะออกเรือครั้งแรกเขาก็ได้ออกเรือไปหากุ้งแต่มันไม่ง่ายเลยฟอเรสต์ก็พยายามจับกุ้งหลายวันวันแล้ววันเล่าแต่ก็ไม่มีวี่แววได้กุ้งเลยวันหนึ่งฟอเรสต์ก็ได้พบกับผู้หมวดแวนอีกครั้งผู้หมวดแวนก็ทำตามสัญญาเขาก็จะมาสมัครเป็นต้นหนเรือให้กับฟอเรสต์ทั้งคู่ก็ได้ช่วยกันหากุ้งแต่ก็ยังไม่ได้และวันหนึ่งพวกเขาออกมาหากุ้งตามปกติพายุมาจากไหนไม่รู้ถาโถมเข้ามาตัดมาที่ผู้หมวดก็ไม่เคยกลัวฟ้ากลัวฝนฟ้าร้องสายฟ้าไม่เคยกลัวก็ได้ห้าวท้าทายกับฟ้าฝนไปทีมึงไม่มีทางจมเรือพวกกูได้หรอกจากนั้นมีนักข่าวมารายงานข่าวถึงพายุที่พัดเข้ามาในหมู่บ้านจับกุ้งทำให้หมู่บ้านจับกุ้งเนี่ยได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากแต่มีเรือหากุ้งลำหนึ่งที่ท้าทายฟ้าฝนและรอดกลับมาได้เรือลำนั้นคือเรือของฟอเรสต์และหมวดแดนข่าวนี้ก็ได้ออกไปแม่ฟอเรสต์ที่ได้เห็นลูกออกทีวีจากนั้นฟอเรสต์ก็เล่าต่อว่ากุ้งเริ่มหาง่ายขึ้นเพราะมีเรือของเรารอดอยู่ลำเดียวพวกที่จะซื้อกุ้งก็ต้องซื้อที่บับบ้ากรรมเจ้าเดียวเท่านั้นจากนั้นเขาก็ได้เล่าอีกว่าเราเพิ่มเรือจากหนึ่งเป็นสิบสองและมีโกดังและหมวกบับบ้ากรรมด้วยตอนนี้กุ้งบับบ้ากรรมได้เป็นของคู่บ้านคู่เมืองไปแล้วและชายคนนั้นก็ได้ถามว่านายนี่นะเป็นเจ้าของธุรกิจกุ้งบับบ้ากรรมฟอเรสต์ก็ได้ตอบไปว่าใช่ครับชายแก่ก็ได้ขำ <laughs> และก็ได้บอกนิทานเรื่องนี้เด็ดจริงๆฉันนั่งฟังอยู่กับมหาเศรษฐีเหรอเนี่ยและชายแก่ก็ได้ขำและเดินออกไปแต่ก็ยังมีหญิงแก่คนหนึ่งนั่งฟังเขาอยู่และเธอก็บอกกับฟอเรสต์ว่าเออฉันว่าเรื่องนี้ฟังเพลินจริงๆนะเธอเล่าเรื่องได้เก่งมากเลยฟอเรสต์ก็ถามเธอว่าคุณอยากเห็นผู้หมวดแดนไหมครับจากนั้นฟอเรสต์ก็ยื่นนิตยสารเล่มหนึ่งให้ยายคนนั้นดู ซึ่งบนปกมีฟอเรสต์และผู้หมวดแดนและธุรกิจบับเบิลกัมอยู่ เธอก็ทึ่งไปเลยครับ และฟอเรสต์ก็เล่าต่อ จากนั้นผู้หมวดแดนก็ได้ขอบคุณฟอเรสต์ซึ่งเขาไม่เคยขอบคุณฟอเรสต์เลย จากนั้นผู้หมวดก็กระโดดลงไปในทะเล และลอยน้ำอย่างมีความสุข ฟอเรสต์ก็ได้บอกว่า ผมไม่เคยเห็นผู้หมวดมีความสุขแบบนี้มาก่อนเลย เวลาผ่านไปมีโทรศัพท์โทรมาบอกพวกเขาว่าแม่ฟอเรสต์ป่วย จากนั้นฟอเรสต์จึงรีบกลับมาบ้าน เออกระโดดลงน้ำเลยเหรอ ก็ได้พบกับแม่ที่นอนป่วยอยู่ในห้อง ฟอเรสต์ก็ได้ถามแม่ไปว่าแม่เป็นอะไร แม่ก็ได้บอกกับเขาไปว่า
แม่กำลังจะตาย
และเธอก็สอนลูกเป็นครั้งสุดท้ายก่อนตาย เธอบอกกับฟอเรสต์ว่า
การตายคือส่วนหนึ่งของชีวิตมันถึงเวลาของแม่แล้ว และเป็นปลายทางของทุกๆคนลิขิตของแม่คือ เป็นแม่ของลูก แม่ได้ทำสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว และแม่ก็คิดว่าลูกเองก็พบกับลิขิตชีวิตของตัวเองเช่นกัน
ฟอเรสต์ก็ได้ถามไปว่าลิขิตชีวิตของผมคืออะไรเหรอครับ แม่ก็ได้ตอบกลับไปว่า
ลูกต้องค้นหาและเรียนรู้มันด้วยตัวเอง ชีวิตคนเราก็เหมือนกับห่อช็อกโกแลต เราไม่รู้เลยว่าข้างในจะมีอะไรบ้าง แม่จะคิดถึงลูกนะฟอเรสต์
จากนั้นแม่ก็ได้ตาย เพราะเธอเป็นโรคมะเร็ง พอฟอเรสต์เล่ามาถึงจุดนี้ ยายที่นั่งอยู่ข้างๆ ก็ได้ร้องไห้ และแล้วรถเมล์สายที่คุณยายแกก็มาถึง แต่เธอก็อยากฟังเรื่องเล่าของฟอเรสต์ต่อ แกก็เลยบอกไปว่า
เดี๋ยวรอรถอีกสายหนึ่งมา เดี๋ยวก็คงมาแล้วล่ะ
จากนั้นฟอเรสต์ก็เล่าต่อ เนื่องจากผมเป็นนักกีฬาฟุตบอลวีรบุรุษสงคราม ขวัญใจประชาชน เป็นกัปตันเรือกุ้ง และจบมหาลัย เทศบาลเมืองกรีนโบลอลาบามา ก็ได้ให้งานดีๆผมทำ แต่ฟอเรสต์ตัดสินใจเป็นคนตัดหญ้าในมหาลัยอลาบามา เพราะเขาอยากจะอยู่บ้าน เลยปล่อยให้ผู้หมวดดูแลกิจการกุ้งบับเบิลกัมแทน ผู้หมวดแนะนำให้ผมซื้อหุ้นบริษัทผลไม้
เอออีกชื่อหนึ่งนะครับ บริษัทแอปเปิลแหละครับ
ผู้หมวดได้บอกผมว่าจะอยู่สบายไปทั้งชาติ จากนั้นฟอเรสต์ก็ได้บริจาคเงินให้โรงพยาบาลและโบสถ์แม่เขาได้สอนไว้ว่า อดทนทำงาน อดออม และอวดรวย ซึ่งฟอเรสต์ก็ได้อวดรวยในการบริจาคเงินให้กับสถานที่ต่างๆ และเขาก็ได้ยกหุ้นบริษัทกิจการกุ้งบับเบิลกัมให้คุณแม่ของบับบ้าด้วยจำนวน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้กิจการ แม่บับบ้าที่ได้เห็นก็สลบไปทันที เธอจะได้อยู่กับลูกอย่างสุขสบาย ส่วนผมทำงานตัดหญ้าและตัดหญ้าให้คนอื่นแบบฟรีๆ ผมก็มีความสุขแล้ว ในทุกๆคืน เขาก็คิดถึงเจนนี่เสมอ วันหนึ่งที่ฟอเรสต์กำลังตัดหญ้าอยู่ เจนนี่ก็ได้มาหาเขาอีกครั้ง หลังจากไม่ได้เจอกันนาน แสนนาน เธอก็ได้มาอาศัยอยู่กับฟอเรสต์สักพักใหญ่ๆ ทั้งคู่ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขในทุกๆวัน ฟอเรสต์สงสัยว่าเจนนี่กลับมาทำไม แต่ผมก็ไม่ได้สนใจหรอก ขอแค่มีเจนนี่ ผมก็มีความสุขมากพอแล้ว วันหนึ่งพวกเขาทั้งคู่ก็ได้มาที่บ้านเก่าของเจนนี่ เธอก็ได้ปาหินใส่บ้านหลังเก่าของเธอ เพราะความโกรธแค้นพ่อของเธอเอง
เออเหมือนระบายอารมณ์ที่เก็บไว้แหละ
ทั้งคู่ก็ได้ทำอะไรด้วยกันต่างๆ เหมือนสมัยตอนเด็กๆ วันหนึ่งเจนนี่ให้ของขวัญกับฟอเรสต์นั่นคือรองเท้าวิ่งนั่นเอง เหมือนช่วงนี้ฟอเรสต์จะมีความสุขมากกับเจนนี่ เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน จากนั้นพอถึงปีใหม่ฟอเรสต์จึงขอเจนนี่แต่งงาน แต่เจนนี่กลับปฏิเสธฟอเรสต์และเจนนี่ก็ได้บอกกับฟอเรสต์ว่า
เธอคงไม่อยากแต่งงานกับฉันหรอกฟอเรสต์
ฟอเรสต์ก็บอกกับเจนนี่ไปว่า ถึงผมจะไม่ใช่คนฉลาดมากนัก แต่ผมก็รู้ว่ารักมันคืออะไร จากนั้นทั้งคู่ก็แยกย้ายไปนอน และในคืนนั้นจู่ๆเจนนี่ก็ได้แอบเข้ามาหาฟอเรสที่ห้อง และเจนนี่ก็บอกรักเขา และพวกเขาก็ได้โป๊ะโชะหึมหึมกัน ตัดมาในตอนเช้า เธอก็เก็บข้าวของและออกจากบ้าน ขึ้นรถจากไปอีกครั้ง จากนั้นฟอเรสที่ได้เห็นว่าเจนนี่ทิ้งเหรียญกล้าหาญไว้ให้เขา ฟอเรสก็เริ่มเหงา และฟุ้งซ่าน เขาเลยตัดสินใจออกไปวิ่ง วิ่งเหมือนพี่ตูน วิ่งเหมือนพี่ตูน วิ่งไปเรื่อยๆ ทำสถิติไปเรื่อยๆ วิ่งออกจากเมือง แล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆ จนถึงทะเล แล้วก็วิ่งออกไปเรื่อยๆ ตามสถานที่ต่างๆ ที่เขาพบเจอมากมาย เป็นเวลาสองปีกว่าๆ เขาก็ได้ออกทีวี และผู้ประกาศข่าวก็รายงานว่า
นี่ก็เป็นเวลาสองปีแล้วที่คนสวนจากอลาบามาวิ่งทั่วอเมริกา
ตัดมาที่ฟอเรสก็ได้วิ่งไปเรื่อยๆหลายปีหลายเดือน ก็มีคนมาวิ่งตามเขาเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ เยอะขึ้นเรื่อยๆ ฟอเรสได้เล่าว่าผมมีเพื่อนร่วมวิ่งมากมาย ผมเป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเขา ผมก็วิ่งของผมไปเรื่อยๆ จนสามปีสองเดือนสิบสี่วันกับอีกสิบหกชั่วโมง จากนั้นผมก็หยุดวิ่งแล้วกลับไปที่บ้านอลาบามา และก็ได้จดหมายจากเจนนี่ และผมก็มาหาเธอ และผมก็ได้มาอยู่ที่นี่ ฟอเรสก็ได้ยื่นที่อยู่จากจดหมายเจนนี่ให้คุณยายดู เธอก็บอกกับฟอเรสว่า
ใกล้ๆเองไม่ต้องขึ้นรถเมล์หรอก ซอยอยู่ใกล้ๆนี่เอง
จากนั้นเขาก็วิ่งไปหาเจนนี่พร้อมเสียงคุณยายไล่หลังมา
ฉันจะเอาใจช่วยเธอนะพ่อหนุ่ม
และแล้วฟอเรสก็ได้พบกับเจนนี่อีกครั้ง ทั้งคู่กอดกันเหมือนทุกๆครั้ง และเธอก็ได้เอาสมุดภาพที่เธอตัดรูปจากหนังสือพิมพ์ ข่าวเกี่ยวกับฟอเรสมาให้เขาดู และผู้หญิงคนหนึ่งมาส่งเด็กชายคนหนึ่งให้กับเจนนี่ เด็กคนนี้คือลูกของเจนนี่แหละครับ เจนนี่ก็บอกไปว่าเด็กคนนี้ชื่อฟอเรส ฉันตั้งชื่อตามพ่อของเขา อะลูกของฟอเรสเหรอครับ ฟอเรสที่ได้ยินก็ตกใจ ทึ่งทำอะไรไม่ถูก น้ำตาของฟอเรสกำลังไหล และฟอเรสก็ได้ถามเจนนี่ไปว่าเด็กคนนี้ฉลาดหรือว่าเป็นแบบผม เจนนี่ก็ได้ตอบไปว่า
เขาว่าฉลาดมากเลย และนำหน้าชั้นเรียนเลยนะ
จากนั้นฟอเรสกับลูกก็ได้นั่งคุยกัน จนสักพักหนึ่งฟอเรสก็ได้มานั่งคุยกับเจนนี่ เธอได้บอกไปว่าเธอป่วย เธอติดเชื้อไวรัสตัวหนึ่งมา ทางหมอก็ไม่รู้จักและไม่มีทางรักษาได้ ฟอเรสได้ยินก็ชวนเจนนี่และลูกไปอยู่กับเขาที่บ้าน ทันใดนั้นเอง เจนนี่ขอฟอเรสแต่งงาน ฟอเรสได้ยินก็อึ้งและก็ตอบตกลง ตัดมาที่บ้านของฟอเรสที่อลาบามาในวันแต่งงานของเขา พวกเขาจัดงานแต่งที่บ้าน และผู้หมวดแดนก็มาร่วมงานแต่งกับแฟนของเขา จากนั้นฟอเรสกับเจนนี่ก็ได้เข้าพิธีแต่งงาน จากนั้นทั้งสามคนก็ใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุข และในระหว่างนี้ฟอเรสก็ได้ดูแลเจนนี่ที่ป่วยอย่างดี ดูแลและปฏิบัติเป็นพ่อบ้านที่ดี และแล้วไม่นานหลังจากนั้นเจนนี่ก็ได้เสียชีวิตลง ฟอเรสก็ได้ฝังเจนนี่ที่ต้นไม้ใหญ่ ตรงที่เขาและเธอเคยปีนเล่นกันตอนสมัยเด็กๆ ฟอเรสก็ได้บอกกับหลุมศพเจนนี่ไปว่าผมสั่งรื้อบ้านพ่อของคุณจนเรียบหมดแล้ว และลูกก็สบายดี และเขา
กำลังจะเข้าเรียน ผมทำอาหารให้เขากินทุกมื้อเลย ผมสอนเขาเล่นปิงปอง พวกเราทำกิจกรรมหลายอย่างด้วยกัน และลูกก็เขียนจดหมายมาหาคุณด้วย แต่ลูกไม่ให้ผมอ่าน ผมจะวางมันไว้ตรงนี้นะ และก่อนที่เขาจะเดินจากไป เขาได้พูดว่า ผมไม่รู้ว่าแม่หรือผู้หมวดพูดถูกไหม ผมไม่รู้ว่าชีวิตคนเราต้องลิขิตเองหรือเปล่า หรือไม่ต้องลิขิตอะไรเลย ปล่อยมันไปตามสายลม แบบนั้นผมว่ามันอาจจะถูกทั้งคู่ แบบนั้นมันคงดีแล้ว ผมคิดถึงคุณนะเจนนี่ ภาพตัดมาที่ลูกชายของฟอเรสต์จะไปโรงเรียนวันแรก พวกเขานั่งรอรถมารับ และลูกของเขาเอานิทานที่ฟอเรสต์ให้ติดกระเป๋าไปโรงเรียนด้วย จากนั้นรถจอด ลูกฟอเรสต์ก็ได้เจอกับคนขับรถคนเก่า ลูกของเขาก็ได้แนะนำตัวเหมือนเขาให้กับคนขับรถคนนั้น จากนั้นขนนกก็ร่วงออกจากหนังสือนิทาน ก็ได้ลอยปลิวไปบนฟ้าไปตามสายลม เหมือนชีวิตของฟอเรสต์ที่ไม่มีลิขิตอะไร ไม่มีจุดหมาย เขาจะอยู่ที่ไหน เขาทำอะไร เขาก็จะทำให้มันดีที่สุด และมีความสุขกับมัน และชีวิตของเขาก็จะดีขึ้นมาเอง
ก็เป็นไงบ้างครับผมจบแล้วเป็นไงครับชอบไหมครับเป็นหนังที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคนนะผมทุกรุ่นเลยครับผมเป็นหนังที่ตำนานมากครับเรื่องนี้ถ้าอยากให้ผมสปอยเรื่องไหนก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปดูแล้วมาสปอยให้ทุกคนฟังนะครับถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง เอ็น ไอ ทู เอส ด้วยนะครับผมติดตามคลิปต่อไปได้เลยนะครับ